นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้วก่อนนะคะ โดยครูจะมีเนื้อเพลงมาให้เธอ ลองทายซิ อ้าว ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ นักเรียนจากที่เราดูเนื้อเพลงนี้ ลองสังเกตซิว่าคำไหนคล้องจองกัน ใครตอบได้
ไปกับไหม
ไปกับอะไรลูก ไปกับไหม มีคำไหนอีก อะตอมยืนค่ะ อะไรนะคะ เดี๋ยวกับเที่ยว ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย อีกเพลงหนึ่งลองซิฝึก หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย นักเรียนดูสิคะคำไหนคล้องจองกัน ตอมแต้มยืนเลยค่ะ
ฟอกับหล่อ
ฟอกับหล่อ โอเค เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลยนะ คำคล้องจอง ไหนทวนก่อน คำที่มีสระที่เป็นไงคะ สระต้องเป็นไง เออ เหมือนกัน แล้วก็ต้องมีตัวสะกดที่เป็นไง เหมือนกันหรือมาตราเดียวกัน แต่วรรณยุกต์มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูคำคล้องจองที่เป็นหนึ่งพยางค์นะคะ ที่ไม่มีตัวสะกด กา คำต่อไปที่จะคล้องจองก็ต้องเป็นสระอะไรด้วย สระอา ก็คือคำว่าป่านะคะ ส่วนคำว่างู สระอะไรลูก
สระอู
สระอู คำต่อไปก็ต้องเป็นสระอู ก็คือคำว่า หนูนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดหนึ่งพยางค์ที่มีตัวสะกดนะคะ งาน สระอะไรคะ สระอา ตัวสะกดแม่ แม่กน คำต่อไปก็ต้องเป็นสระอาแม่กน คือคำว่า บ้าน ต่อไป เล สระอะไร สระเอ อยู่แม่ แม่อะไรคะลูก แม่กกหรือกด กบแม่กบคำต่อไปก็ต้องเป็นแม่กบสระเอเหมือนกันก็คือคำว่า
เม
เมฆอันนี้คือหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไปถ้าเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะอย่างเช่นคำว่าบรรจบ เราต้องใช้คำบรรหรือคำว่าจบ
จบ
จบจบสระอะไรคะ
สระโอ
สระโอแม่
กบ
แม่กบแสดงว่าพยางค์แรกก็ต้องเป็นสระโอแม่
กบ
กบก็คือคำว่า พบ
พบปะ
พบพบปะลูกไม่ใช่พบปะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นสามพยางค์ สามพยางค์ ครูบอกแล้วสามพยางค์คนใจดีคำสุดท้ายของ พยางค์สุดท้ายของคำแรกก็คือคำว่า
ดี
ดี ต้องคล้องจองกับพยางค์ที่สอง หรือ พยางค์ที่หนึ่งก็ได้นะคะจะคล้องถ้าเราเขียนคำเนี่ยจะคล้องกับพยางค์ แรกก็ได้ หรือ พยางค์ที่สองก็ได้ แต่ทีนี้ครูตัวอย่างคือครูคล้องกับพยางค์ที่เท่าไหร่ พยางค์ที่หนึ่งก็คือคำว่ามี มีมากมาย คำคล้องจองเราเรียนไปทำไมรู้ไหมเอ่ยคำคล้องจองเราเรียนเพราะว่า อะไรลูก การเรียนคำคล้องจอง มันจะต้องมีการคล้องจองกับคำต่างๆ เพื่อเวลาที่เราไปเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นไป ในเรื่องของการแต่งกลอนการเขียนคำขวัญ เราก็ต้องนำคำคล้องจองเนี่ยมาใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าระดับชั้นป .2 ของเรา เราแค่ให้รู้ว่าเราต้องเรียน คำคล้องจองเพื่อนำเป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานในชั้นต่อๆไป เวลาเราแต่งกลอน ในการแต่งคำขวัญนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้น เรามีความรู้พื้นฐานก่อนในเรื่องของการ เรียนคำคล้องจองนะคะ ทีนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ กิจกรรมมีชื่อว่าอะไร
รถไฟ
รถไฟปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักทีนี้ครูจะมี อุปกรณ์มาให้เธอสื่อ เราจะต่อกันเป็นรถไฟนะคะ นักเรียนครูแจกสื่อการสอนนะคะที่ เป็นบัตรคำคล้องจองนะคะ เพื่อจะมาเล่นในกิจกรรมรถไฟปูนปูนก่อนอื่นครูขออาสาสมัครที่จะเป็นหัวรถไฟให้กับคุณครูก่อนนะคะใครคะ เชิญค่ะ คำแรกคนที่จะมาเป็นหัวรถไฟคือคำว่า
ดอก
ดอกไม้ คนที่จะมาต่อจากเพื่อนนะคะ ก็คือคำว่าไม้สระไอไม้ ไม้อะไร
ไม้มลาย
ไม้อะไร ใครคะไปเชิญค่ะ คือคำว่าอะไรนี่ที่เพื่อนมาต่อ
ไข้
ไข้หวัดต่อถูกไหมคะเนี่ย
ถู
ถูกพยางค์สุดท้ายคือคำว่า
หวัด
หวัด สระอะไร
สระไอไหม เอ้ยสระไม่หันอากาศ
ค่ะไม้หันอากาศสระอา ตัวสะกดคือแม่
กด
กดใครเอ่ย สุทธิมนต์มาแล้วนะคะคือคำว่า คัดจมูก เพื่อนตอบถูกไหมคะ ถูกคำสุดท้ายนะคะพยางค์สุดท้ายคือคำว่า จมูกสระอะไรเอ่ยสระอู แม่กกใครจะมาต่อจากสุทธิมนต์ คำว่าอะไรเนี่ย
ลูก
ลูกสาวนะคะลูกสาว คนที่จะมาต่อจากต๋อมแต้ม สระอะไร
สระ
สระอา แม่อะไรลูก แม่ปูใครเอ่ย คำว่า ข้าวสาร เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลยทีนี้เข้าใจในเรื่องของคำคล้องจองหรือยังคะที่เราต่อรถไฟปูนๆเป็นคำคล้องจองกี่พยางค์ กี่พยางค์ลูก
สอง
สองพยางค์นะคะถ้าสามพยางค์สี่พยางค์ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการแต่งกลอนแล้วแต่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเราเพียงแค่ให้รู้พื้นฐานก่อนทีนี้เมื่อเราทำกิจกรรมเสร็จก็ต้องมีการ วัดความรู้กันนิดหนึ่งนะคะจะมีใบงานมาให้นักเรียนทำเป็นการทดสอบความรู้ของแต่ละคนนะคะ มี5ข้อ ต่อคำคล้องจอง2พยางค์นะคะในแต่ละคำครูมีคำกำหนดมาให้เธอนะคะแล้วให้นักเรียนต่อคำไปเรื่อยๆต่อประมาณ3คำนะคะ